สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับตอนนี้แมกกาบี้นะครับก็ได้นะครับรีสอร์ทแล้วนะครับ ผมก็หารีสอร์ทอยู่นานเหมือนกัน นะครับ จนมาได้ราคาที่น่าจะถูกสุดแล้วนะราคาสี่ร้อยบาทนะครับผม ก็อยู่ติดกับถนนใหญ่ นะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันปตท.แล้วก็มีเซเว่นอยู่ใกล้ๆ นะครับ ถ้าออกจากหน้าถนนไปเนี่ยก็อยู่ประมาณแค่หนึ่งร้อยเมตรก็ถึงเซเว่นแล้วครับทุกคนกับปั๊มนะ นะครับ มาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับทุกคน อ่านี่ครับทุกคนครับ ก็ ห้องกว้างอยู่นะครับทุกคน อันนี้ก็คือสี่ร้อยบาทนะครับ ตรงนี้ก็ผ้าม่านนะครับ หน้าต่างนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะเขาจะมีมีโต๊ะ แล้วก็มีปลั๊กนะครับผมก็เสียบชาร์จแบตนะครับเห็นไหม เสียบชาร์จแบตนะครับ อ่าอันนี้คือที่นอนนะครับ ที่นอน ที่นอนเป็นที่นอนสปริงมั้งแต่ก็ผมไม่รู้นะว่ามันจะเจ็บหลังหรือเปล่านะ ถ้าเกิดผ้าปูหนาก็จะไม่เจ็บนะครับ ก็ในห้องก็จะมีแอร์มีพัดลมนะครับมีโทรทัศน์มีตู้เย็น อ่าก็ดีหน่อยครับแล้วก็มี Wi-Fi นะครับ นี่ เขาก็จะมี Wi-Fi ให้นะครับผมลองเชื่อมต่อแล้วโอเค นะครับถึงอยู่นะครับ อ่าตู้เย็นเขาเอาน้ำมาให้สองขวด แต่ว่าผมไปซื้อเพิ่มที่เซเว่นผมก็ซื้อ อ่าขวดใหญ่มานี่นะครับซื้อมา เพราะว่าผมกินน้ำเยอะนะครับเพราะว่าอันนี้คือเขาให้มานะก็คือไอ้ขวดสีนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับอันนี้คือมันไม่ค่อยเย็นเลยแช่ตู้ฟิตก่อนนะครับ อ่าโอเคเขามีน้ำให้สองนะครับ แล้วก็ในห้องนะครับเขาก็จะมีรายการอาหารให้อยู่นะแต่ อ่าตอนนี้คือผมผมไม่กินอ่าข้าวช่วงเย็นนะครับก็คือ แต่ว่ามันก็แพงอยู่นะเนี่ยผมผมดูราคาก็ราคาสูงอยู่ นะครับราคาสูงอยู่นะฮะ แต่ว่าเราไปซื้อกินเองก็ได้นะครับทุกคน ตรงนี้นะครับก็มีจุด นี่ นะครับ ก็เป็น ชุดโต๊ะนะครับนั่งนี่ครับโต๊ะเครื่องแป้งนั่นแหละ เขาก็จะมีแก้วน้ำให้มีทิชชู่ นี่ก็จะมี สบู่ ส่วนแฟบผมซื้อมา <laughs> ซื้อมาซักผ้าเองนะครับทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวผมจะซักตากข้างนอกนะครับเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วนะครับ อ่าพวกถุงเท้าพวกอะไรของเราเนาะ นะครับ เขาก็มีราว ราวผ้า ขนหนู นะครับ ตรงนี้นะราวผ้าขนหนูนะครับ ตรงนี้ก็มีพัดลม ดูดอากาศ ให้หนึ่งตัว ก็คือห้องเนี้ยอ่าผมเปิดห้องมาห้องไม่อับ นะครับ ก็เขาเรียกว่า มีพัดลมดูดอากาศทำให้อากาศในห้อง นะครับ ไม่เหม็นอับนะครับ ห้องกว้างจริงนะ เอฟ ซี นะครับเนี่ยเนี่ยไม่เหมือนเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แคบมากครับ แคบจริงๆนะครับ อ่าอันนั้นอันนั้นมันได้มันได้ความยาว แต่ว่ามันแคบ แต่อันนี้คือมันเป็นห้องปูน นะครับ เป็นห้องปูนนะฮะนี่ถ่ายแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันกว้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี ไปดูห้องน้ำนะครับ นี่ โอ้ ห้องน้ำนะครับ นี่ครับ ลายกระเบื้องก็เป็นหอยซะด้วย นะครับ ก็ห้องน้ำสะอาดอยู่นะครับ นี่ โอ้ในห้องน้ำมีพัดลมดูดอากาศให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ดีนะ ปกติจะเห็นแค่ห้องน้ำมีหรือไม่มีนะครับ ที่ผมเคยเจอนะ แต่ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าถ้าเป็นในห้องเลยอ่ะไม่มีจริงๆนะ นะครับ แต่ที่เนี่ยมีให้ อ่ะแล้วก็มีบล็อกแก้วนะครับ อันนี้คือถ้าแสง มันส่องมาก็จะเข้ามาในห้องได้นะครับ ก็มีถังขยะให้นะครับ แล้วก็อ่างล้างหน้า น้ำแรงน้ำแรง โอเคน้ำแรงนะฮะ อันนี้ก็ที่วางสบู่ที่ห้อยเฮ้ยอ่าทุกๆอย่างนะครับ อ่ะโอเคนี่นี่นี่ตรงนี้ก็ เป็นที่ห้อยผ้าขนหนูนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำคลิปนี้เสร็จผมก็จะอาบน้ำละก็จะได้ ขึ้นไลฟ์พูดคุยกับ เอฟ ซี เนาะนะครับ อ่ะนี่คือห้องน้ำนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น นะครับ แล้วก็มีที่วางสบู่ผมชอบนะ เพราะว่าเคยไปหลายที่บางทีที่วางสบู่ไม่มีนะครับ ไม่มีจริง แต่สบู่ผมซื้อเองนะ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยใช้ของโรงแรมหรือรีสอร์ท อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการ <laughs> การนั่งการนอนให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับทุกคน ครับก็ไมค์ครับบี้ก็จะรีวิวนะครับให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ห้องนี้เป็นอย่างไร นะครับ นี่ กว้างครับ ห้องนี้บอกเลยว่ากว้าง นะครับผม เนี่ยเราเดิน ได้ทุกมุมเลยนะครับทุกคน นี่ครับ ตรงนี้ก็แต่งหน้าแต่งตาก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนั่ง มันก็นั่งในเงี้ยเนี่ยมีล้อนะครับนี่ โอ้ยยุบนี่ นะครับนี่ ก็ที่นอนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้ด้วยนะครับ นี่ นะครับ มีเก้าอี้นั่งด้วย อ่า อ่านะครับ โอ้ อืม ก็ดีนะครับ ตรงนี้มีเก้าอี้หนึ่งตัว ตรงนู้นมีเอ่อโต๊ะวางของ นะครับ ก็รู้สึก ดีนะครับ คือที่นี่ผมผมก็รู้สึกว่าดีนะ ห้องมันอาจจะไม่ไม่ได้ดูใหม่มากนะครับ นะผมดูจากสีดูจากอะไรแล้วก็สร้างสร้างมานานอยู่ นะครับ ก็เก่าแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ถือว่าไม่เก่ามาก นะครับ เขาก็ดูแลห้องดีนะ เขาก็มีทางเลือกให้นะครับ ก็จะมีทั้งแอร์ ปกติรีสอร์ทหรือโรงแรมก็มีแอร์ให้อยู่แล้ว แต่คราวนี้เขามีพัดลมเพิ่มให้ สำหรับบางคนที่แบบว่าอาจจะ แพ้แอร์หรือว่าอากาศมันเย็นมากก็เปิดพัดลมเอาอ่ะก็ดีนะ นะครับ ราคาสี่ร้อยเนี่ย นะครับ มีตู้เย็นให้นะครับ ดีดีมากๆเลยครับทุกคน นะครับ มีตู้เย็นให้นะครับ โอ้ สุดยอดเลย ไป อ่าบางที่นะครับ ราคาห้าร้อยยังไม่มีตู้เย็นเลยนะครับ อืม อืม ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าที่นี่นะครับ น่าอยู่ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เราก็มารีวิวนะครับ เตียงนอนเป็นยังไง อึ๊บ มันจะเว้าๆหน่อยนะ เอฟ ซี นะ ไอ้คำว่าเว้าก็คือว่ามันจะอย่างนี้ครับ อ่ะไอ้ตรงกลาง โอ้โห ตรงกลางยุบยุบเยอะเลยอะ สงสัยผมต้องกลับที่นอนมั้ง อ่า ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมตรงกลางมันยุบนะ เนี่ย ยุบจริงๆครับ อ่ะ นี่ เห็นเห็นเลยครับ ยุบครับ ยุบ แสดงว่าผ่าน <laughs> ผ่านการใช้งานมา มาเยอะเนาะนะครับ นอนครับ เอฟ ซี นอน นะครับ เนี่ย ที่บอกว่าผ่านการใช้งานมีคนมานอนเยอะ มันก็เลยแอ่น ผมว่าตรงปลายเท้านะมันสูง ไอ้ตรงหัวนอนอ่ะ มันต่ำดูผมนอนนะ โห อึบ อึบ นี่ ผมก็ว่าน่าจริงๆเนาะ เอฟ ซี เนาะ คือ มันกระดกอ่ะ คือไอ้ตรงกลางอ่ะ มันยุบ นะครับไอ้ตรงกลางมันยุบคือมันเหมือนเราเรานอน นอนอยู่เตียงโรงพยาบาลแล้วเบาะ เบาะมันพับได้มันจะเอนหลังได้ประมาณนี้นะครับคล้ายๆ คล้ายๆเป็นเบาะที่โรงพยาบาลนะนะนะครับสำหรับผู้ป่วยนะ แต่ถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคนะทุกคนนะเพราะว่า ราคาแค่สี่ร้อยเนี่ยนะครับถือว่าถูกสุดแล้วนะ นะครับ ตอนนั้นผมถาม โรงแรมไหนวะ ก่อนหน้านี้ราคาต้อง อ่าห้าร้อย แล้วก็มีหกร้อยนะครับ แล้วก็มีเก็บค่ามัดจำกุญแจอีกสองร้อยนะครับ อันนั้นก็คือว่าถือว่าราคาสูงอยู่นะครับผม อ่า โอเค ก็ นอนได้ครับทุกคนไม่มีปัญหา อ่าหมอนเป็นยังไงบ้าง ดีครับหมอนดี คือไม่แฟบจนเกินไปนะครับนี่ เมื่อกี้ที่ผมนอนนะครับมันก็ยังแบบ เออ มันต้องอย่างนี้สิ เวลานอนแล้วมันจะได้แบบไม่ไม่มีลมออกหมดใช่ไหมเวลาผมนอนลมแบบ แฟบไปเลยนะคือหนุนไม่สบายหัว อันนี้คือ มีมีความแบบสูงขึ้นและไม่สูงมากนะครับเนี่ยผมนอนพอดี โอเคหมอนได้ครับหมอนได้ ส่วนผ้าห่ม นี่นะครับผ้าห่มอยู่นี่ นะครับก็เป็นผืนบางๆนะครับให้ ก็ไม่เป็นไรครับ ถามว่าแอร์เย็นไหม แอร์มันก็ มันมันก็พอเย็นนะก็ยังก็ยังรู้สึกว่าเย็นแต่ไม่ถึงกับเย็นมากๆนะฮะ ถ้าถ้าเกิดว่าพูดเรื่องแอร์เนี่ยนะครับ โรงแรมเมื่อคืนเย็นมากเพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์มันไม่ได้ใหญ่ใช่ไหมอันนั้นแอร์เขาใหม่ด้วย เปิดนิดเดียวหนาวแล้วนะครับแต่อันนี้คือแอร์เก่า ดูดูสีแอร์ก็รู้เหลืองเลยนะฮะแอร์เก่า ก็อย่างที่ว่าแหละมันใช้งานมานานแล้วมันก็ไม่ค่อยเย็น เขาเขาถึงมีพัดลมให้ไงเนี่ย อ่าถ้าเกิดว่าตอนกลางวันผมไม่รู้นะ แต่กลางคืนเนี่ยมันไม่ร้อนหรอกครับ อ่าถึงถึงแอร์ไม่ค่อยเย็นอ่ะเย็นนิดหน่อยแต่ว่ามีมีพัดลมช่วยเปิดอ่ะมันก็ยังแบบ อ่ารู้สึกเย็น แต่ถ้าวันไหนร้อนๆแล้วแอร์เอาไม่อยู่เนี่ยแอร์เย็นแค่เนี้ยนะครับห้องนี้ร้อนนะครับ อ่าแต่ไม่เป็นไรครับมันอยู่ในช่วงของ หน้าฝน นะครับไม่เป็นไร อ่ะที่นอนก็นอนได้ครับแต่ว่ามันมันยุบตรงกลางครับเนี่ย <laughs> นี่ครับมันมันยุบตรงกลางครับเนี่ยรู้รู้สึกเลยยุบตรงกลางนะครับ ทำไมที่นอนต้องยุบตรงกลางนะฮะ อืม อึ๊บ อ่ะ โอ้โอเคหน่อยเลยครับทุกคน เมื่อคืนอย่างที่ผมรีวิวให้ดูมันโห ชิดผนังเลยนะครับเตียงนอนนะแล้วติดโทรทัศน์อีกอะ เดินลำบาก อันนั้นคือห้องเล็กแต่อันนี้คือได้ห้องใหญ่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะกำหนดการนะครับ เอฟ ซี นะครับกำหนดการก็คือผมเดินทางล่วงหน้าเพื่อที่จะมารอถ่าย ลิเกคณะคุณพ่อของน้องนุ่นก็คือศรรักเพชรวิเชียร ทำการแสดงที่วัดลวงนะครับ ตำบล หนองงูเหลือมใช่ไหม อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับจังหวัดโคราชนะครับซึ่ง จากรีสอร์ทนะครับ ไปที่วัดลวงประมาณ ห้าถึงหก กิโลประมาณนี้ครับไม่ไกล นะครับ วันที่เขามีงานก็คือวันที่สิบสาม สิบสามสิงหาคมนะครับ อ่า ก็วันนี้วันเป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับนี่สิบเอ็ด พรุ่งนี้สิบสองก็ยังไม่มีงาน คือวันนี้ผมผมเป็นวันที่ผมเดินทางมาก็หมดไปวันหนึ่งแล้ว นะครับนะผมเดินทางวันที่สิบเอ็ดหมดไปวันหนึ่งวันแล้ว อ่ะพรุ่งนี้ก็ สิบสอง นะครับอ่ะสิบสองก็คือรออีกหนึ่งวัน เท่ากับว่าผมมารอก่อนล่วงหน้าสองวัน แล้ววันที่สิบสามก็คือวันจริงนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่ อ่าอยากมาดูลิเกคุณพ่อของน้องนุ่นนะครับ ถ้าอยู่ อำเภอตรงนี้เป็นอำเภอเมืองนะ ตรงนี้ยังเป็นอำเภอเมืองถ้าเกิดว่าขี่ไปที่วัดก็เป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติใช่ไหม นะครับ อ่าถ้าเกิดว่า เอฟ ซี อยู่ใกล้นะครับก็มารับชมแล้วก็มาถ่ายรูปกับน้องนุ่นน้องนุ่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกก็ดูในไลฟ์สดเอานะ นะครับผม ก็หลังจากที่แมงกะบี้ถ่ายลิเกเสร็จวันที่สิบสามนะครับ ผมก็จะเดินทางกลับ นะครับเดินทางกลับที่จังหวัดกำแพงเพชร นะครับผม อ่าก็เดี๋ยว อ่าผมก็รอเงินผมออกอีกทีนึงนะครับ ก็คือจะได้มีเงินเนี่ย อ่ามีทุนนะครับในการอ่าไปถ่ายลิเกที่จังหวัดสุพรรณ จริงๆมันมีวันที่ยี่สิบสองนะครับที่วัดนางสาวนะครับ แต่มันอยู่สมุทรสาครนู่นน่ะ นะครับ อ่าผม ผมก็ต้องเลือกเอานะแต่ว่าวันที่ยี่สิบสองผมก็ไม่รู้เงินออกหรือยังถ้าเงินยังไม่ออกก็คือยังตามไม่ได้ ถ้าถ้าเป็นวันที่ยี่สิบสี่น่าจะออกทันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับยังไม่ถึงนะ ยี่สิบสองยังไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไปแต่ว่าวันที่ยี่สิบสี่ไปแน่นอน นะครับส่วนวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเปิดบ้านบารมีเนี่ยผมผมไม่ได้ไปนะครับอ่าผมไม่ได้ไป แล้วก็เดี๋ยวผมก็รอไปเดือน กันยายนอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่าตามนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะได้อ่าไปอาบน้ำ พอเราโหลดคลิปเสร็จแล้วก็ปล่อย เอฟ ซี ชมแล้วเราก็จะได้ อ่ามานั่ง <laughs> นั่งไลฟ์สดพูดคุยกันนะครับ วันนี้ค่อนข้างเหนื่อยครับเหนื่อย อ่ะผมก็เลยแบบพูดผิดๆถูกมากๆนะครับเพราะว่า เราขับรถมาเนาะ ก็ไกลพอสมควรครับ อ่าไกลพอสมควรแล้วก็ ผมก็มีการจอดพัก นะครับสองรอบนะครับ เพราะว่ามันมันเมื่อยมากนะครับเพราะนั่งมอไซค์เบาะมันเล็กนะครับก็เมื่อยด้วยอะไรด้วยเนาะแต่ก็เราก็มาถึง ที่หมายนะครับอย่างปลอดภัยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้แมงพี่ก็จะเข้าไปถ่ายที่วัดลวงให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ แล้ว